การสกัดจับล่าสุดค่ะจับได้ที่โคราชนะคะไปดูเหตุการณ์กันหน่อยเพราะว่านี่เป็นการค้ายาเสพติดข้ามชาติค่ะ
โทรศัพท์โทรศัพท์ เคลียร์ปืน ได้แล้วได้แล้วเคลียร์เคลียร์
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่านาทีที่ตำรวจเนี่ยวิ่งจากกล้องวงจรปิดภาพกว้างๆมาก่อนหลังจากนั้นเป็นกล้องติดอกเจ้าหน้าที่ติดหมู่เจ้าหน้าที่จะมีชุดหนึ่งที่เข้าไปบล็อกก่อนหลังจากนั้นอีกชุดหนึ่งเข้าไปชาร์จในรถของผู้ต้องหา
ครับ
ผู้ชมจะเห็นนาทีที่มีการบล็อกแล้วนำตัวออกมาถ้าดูจากรถเนี่ยนะคะอาจต้องขออนุญาตที่หนึ่งเป็นแบบรถที่ใช้ขนส่งสีส้ม
อืม
นั่นอาจจะเป็นการอำพราง
อ๋อ
แต่จริงๆเขาขนยาเสพติดมาล็อตใหญ่เลยค่ะแต่ว่าติดสติกเกอร์ใช่ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเขานะอันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเขาแต่อย่างใดนะคะต้องย้ำเหตุการณ์นี้เกิดเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาประมาณห้าโมงเย็นคือตำรวจเนี่ยเขาสืบทราบโดยเป็นการทำงานของตำรวจภูธรภาคสามร่วมกับตำรวจในพื้นที่บอกว่าเดี๋ยวมันจะมีพ่อค้าลำเลียงยาเสพติดประเภทยาไอซ์จำนวนมากคือข้ามฝั่งจากแม่น้ำโขงมาจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วมาต่อที่บึงกาฬเพื่อไปส่งให้ลูกค้าที่นี่ค่ะกรุงเทพมหานคร
โอ้ทำงี้เขาเสียหายนะ ครับ โอ้โฮ
ย่านพระรามสองนะคะก็เลยมีการสกัดได้อย่างที่เห็นเลยอุ้ยอำพรางมาเป็นอย่างดีนะคะมีผ้าใบคลุมไว้ด้วยจริงๆเส้นทางนี้ต้องบอกว่าเป็นเส้นทางถนนที่ไม่ได้กว้างนักจึงสะดวกในการจับกลุ่มแล้วก็ไม่ได้มีการสูญเสียไม่ได้มีการยิงอะไรต่างๆนะคะก็เลยทำให้ชาวบ้านนั้นค่อนข้างที่จะรู้สึกปลอดภัยแม้ว่าจะเห็นอาวุธปืนที่น่าตื่นเต้นก็ตามนะคะเอาละค่ะหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ยังสืบสืบทราบมานะคะว่าล็อตสำหรับยาไอซ์ในครั้งนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะยาไอซ์ห้าร้อยเก้าสิบเก้ากิโลกรัมมูลค่ากว่าห้าร้อยล้านบาทค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าปัจจุบันราคายาไอซ์ จำหน่ายให้กับคนที่เสพเนี่ยกิโลกรัมละสองแสน
โอ้โฮ
ถ้าหลุดออกไปต่างประเทศนี่กิโลกรัมละเป็นล้านเลยนะคะแล้วคนที่ขนเนี่ย
เรื่องใหญ่เลยนะ
น่าจะได้เยอะอยู่แต่ก็ไม่คุ้มค่ะเพราะว่าติดคุกยาวน่าจะแบบว่าหลายสิบยี่สิบปีเลยทีเดียวบางคนอาจจะตลอดชีวิตด้วย